สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาค่ะเข้าหอกันนะคะ ประตูห้องเปิดออก ลมหนาวต้นฤดูหนาวพัดลอดตามเข้ามา หลินเหวยซีลุกขึ้นยืนตามสัญชาตญาณ กูฮุยเหยียนเพิ่งเดินเข้ามาสองก้าวก็เห็นเงารางๆหลังฉากบังลม เขาหยุดฝีเท้าลง หันไปมองคนเปิดประตูด้วยสีหน้าไม่บ่งบอกอารมณ์ บ่าวหญิงที่เปิดประตูยังไม่ทันได้ตั้งสติก็ถูกสายตากู้ฮุยเหยียนทำเอาตกใจตัวแข็งทื่อ ยังดีที่หวานชิงตื่นตัว รีบคว้าม่านประตูไว้แล้วหันกลับไปปิดประตูให้แน่น หลังจากกันมิให้ลมเข้าได้แล้ว นางก็ถลึงตาใส่บ่าวหญิงผู้นั้นอย่างไม่พอใจ พางกล่าวว่า แม่นางของพวกเราสุขภาพอ่อนแอ ลมหนาวพัดโดนนางเข้า เจ้ารับผิดชอบไหวหรือ บ่าวหญิงที่มาปฏิบัติรับใช้จึงได้รู้ว่าเมื่อคู่เหยียนหวังขุ่นเคืองด้วยเหตุใด ที่แท้ก็เป็นเพราะหวังเฟยคนใหม่ บ่าวหญิงที่ทำผิดก้มหน้าลงอย่างลนลาน คนอื่นๆในเรือนพลอยก้มหน้าก้มตาลงไปด้วย ต่างไม่กล้าหายใจแรง กูฮุยเหยียนมิได้ตั้งใจจะเอาเรื่องบ่าวไพเห็นพวกนางรู้ผิดแล้วก็หันหลังเดินเข้าไปด้านในเมื่อเหยียนหวังลับสายตาไปแล้ว คนส่วนใหญ่ต่างพากันถอนหายใจโล่งอก มีเพียงไม่กี่คนที่มีสีหน้าประหลาด แววตาวูบไหวยากจะยอมรับได้ หลินเหวยซีเห็นกู้ฮุยเหยียนเดินเข้ามาใกล้ มือไม้ลนลานไม่รู้ควรวางที่ใดกล่าวว่า ท่าน เหยียนหวังกลับมาแล้วหรือ ด้านในเตรียมน้ำเสร็จแล้ว ท่านจะอาบน้ำก่อนไหมกูฮุยเหยียนมองหลินเหวยซีแวบหนึ่ง ไม่อยากทำให้นางรู้สึกลำบากใจ จึงพยักหน้าเดินเข้าห้องอาบน้ำไป หลินเหวยซียืนอึ้งอยู่กับที่ครู่หนึ่ง สมองพันวุ่นวายสับสนไปหมด จากนี้นางควรทำอะไรนะ เหมือนว่าภรรยาที่ได้มาตรฐาน ควรเตรียมน้ำแกงส่างเมาให้สามี ไม่ว่าสามีดื่มสังสรรค์กลับมาตอนไหนน้ำแกงส่างเมาก็ต้องพร้อมเสมอ หลินเหวยซีตบหน้าผากแย่ละ นางลืมไป ในห้องตอนนี้มีแต่น้ำแกงร้อนที่เหยียนหวังสั่งการไว้ชามนั้น ถ้าปรับหน่อยยกมาให้เหยียนหวัง เขาจะแยกแยะออกหรือไม่นะ ขณะที่หลินเหวยซีกำลังยืนคุ้นคิดเหลวไหลอยู่กับที่ และไม่อาจตัดสินใจได้อยู่นั่นเอง จู่ๆพันได้ยินเสียงเคลื่อนไหวดังขึ้น นางหันไปมองแล้วก็เกือบคุมสติไม่อยู่ ท่านออกมาแล้วหรือ เร็วอย่างนี้เชียว กูฮุยเหยียนขมวดคิ้วอย่างไม่ทันสังเกต มองนาง สีหน้าเคร่งขรึม อย่ากล่าววาจาเหลวไหล หลินไหวซีรู้สึกแปลกใจ อะไรกัน นางพูดเหลวไหลอะไรหรือ เห็นได้ชัดว่ากู้ฮุยเหยียนคุ้นเคยกับภายในห้องมากกว่าหลินไหวซี เขาเดินตรงเข้าไปในห้องด้านข้าง หลินไหวซีลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเร่งฝีเท้าก้าวตามเข้าไป หวังเยี่ย ท่านต้องการดื่มน้ำแกงส่างเมาไหม เจ้าให้คนเตรียมไว้หรือ หลินไหวซีก้มหน้า ตอบเสียงเบายิ่งว่าเปล่า <laughs> กูฮุยเหยียนมองหลินไหวซีอย่างไม่รู้จะทำเช่นไร พยายามกลั้นแต่ก็กลั้นหัวเราะไม่อยู่ เจ้านี่นะ เอาละเงยหน้าขึ้น เดิมทีข้าเองก็ไม่ได้ดื่มมากเท่าไหร่ หลินเหวยซีแอบเหลือบมอง สำรวจกู้ฮุยเหยียน พบว่าสีหน้าของเขาสงบนิ่ง ในดวงตาละไม้ ปิดบังบางสิ่งอยู่ แม้ว่าดูมีความกังวลที่ยากจะอธิบาย แต่ก็มิได้มีร่องรอยการดื่มสุราอย่างจริงจังอันใด อันที่จริงแล้ว ตอนนั้นกู้ฮุยเหยียนออกไปรับของขวัญพระราชทานจากหวงตี้และไทโห เฟิงกงกงให้เกียรติมาเยือน นอกจากเหยียนหวังแล้ว ยังมีผู้ใดมีสถานะสูงพอจะไปต้อนรับ ส่วนงานเลี้ยงสังสรรค์ร่ำสุราในตอนท้าย ย่อมเป็นกู้ฮุยเหยียนเฟิงกงกง มหาอมาตย์จาง ซึ่งเป็นขุนนางระดับสูงสุด ร่วมโต๊ะกันทั้งสามล้วนเป็นผู้สูงส่ง จะดื่มมากได้อย่างไร เช่นนี้การที่กู้ฮุยเหยียนดูหงุดหงิดใจอย่างน่าประหลาด ก็คงเพราะการพบปะกันครั้งนี้ แค่คิดก็รู้ได้ สามบุคคลผู้ทรงอำนาจแห่งราชสำนักมารวมตัวกัน จะว่าบังเอิญหรือไม่ก็กล่าวยาก ประเด็นที่ถกกันบนโต๊ะอาหาร ย่อมมิใช่เรื่องผ่อนคลายนัก หลินเหวยซีพอเดาได้คร่าวๆ สายตาจับจ้องอยู่ตำแหน่งตรงหน้า กู้ฮุยเหยียน แม้ว่าชาติภพก่อน นางพอจะมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติกับเหยียนหวังอยู่บ้าง แต่ตอนนี้กลับมาเกิดใหม่แล้ว ทุกอย่างย่อมไม่เกี่ยวข้องกัน บัดนี้นางกลายเป็นภรรยาเอกของเหยียนหวังแล้ว สิ่งใดที่เป็นดังศักดิ์ศรีของตำแหน่งภรรยาเอก ความจริงหลินเหวยซียังให้ความสนใจอยู่มาก หลินเหวยซีเคยเป็นบุตรสาว ผู้ใต้บังคับบัญชาเหยียนหวัง ตอนนั้นเหยียนหวังปฏิบัติต่อนางเหมือนเด็กน้อยก็พอว่า แต่ตอนนี้เขากับนางแต่งงานกันแล้ว หากเขายังมองนางเป็นผู้เยาว์ ยามเบื่อก็มาหยอกนางเล่นนั้น ย่อมมิได้โดยเด็ดขาด หลินเหวยซีรู้ว่าตนเองเป็นคนไปขอแต่งงานเอง เกรงว่านางคงหาได้สำคัญอะไรกับเหยียนหวังเท่าใดนัก แต่แม้เหยียนหวังจะไม่ชอบใจนางก็ต้องได้สถานะและศักดิ์ศรีภรรยาเอกมาครองให้จงได้ นี่คือหลักการที่หลินเหวยซีถูกกรอกหูมาแต่เล็ก ไม่มีทางหารือกันในเรื่องนี้ หลินเหวยซีแอบมองกู้หุยเหยียนแวบหนึ่งแซงทำไม่สนใจจะเดินไปนั่งที่ฝั่งตรงข้ามเขา นางเดินไปได้แค่สองก้าว สายตากู้หุยเหยียนก็กวาดตามองมา ฝีเท้านางชะงักไปทันที ดูแล้วแข็งทื่ออยู่บ้าง ความรู้สึกจนใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมานานมากแล้ว กู้หุยเหยียนเองก็ไม่รู้จะทำเช่นไร ได้แต่กล่าวว่ามานั่งทางนี้ ไม่ว่าก่อนหน้าพูดจาดุเดือดเพียงใดยามเผชิญหน้ากับกู้หุยเหยียนจริงๆ หลินเหวยซีก็สงบเสงี่ยมทันที นางนั่งตรงหน้ากู้หุยเหยียน ท่าทางว่านอนสอนง่าย สองมือประกบกัน <laughs> อยู่บนหน้าตักโดยไม่รู้ตัว ราวกับเด็กน้อยพบอาจารย์ กู้หุยเหยียนกวาดสายตามองมือนางแล้วก็ยิ้มถามว่าเจ้ากลัวข้ามากหรือ ท่านประเมินข้าสูงเกินไปหลินเหวยซีอดหลุดปากออกมาไม่ได้ ไม่เพียงแต่ข้า ใต้หล้าก็ล้วนกลัวท่าน ข้าจำได้ว่าตอนเดือนหนึ่งที่พบเจ้า เจ้ากล้าสะบัดหน้าใส่ข้า ยังกล้าหลบหลังต้นไม้แอบวางอุบาย ดักเส้นทางเดินทางของข้า ทำไมตอนนี้จึงนึกกลัวขึ้นมา หลินเหวยซีเก้อเขินอย่างหนัก เป็นความผิดข้า ข้าทำเรื่องไม่ได้ความ ล่วงเกินหวังเยี่ยแล้วกล่าวถึงตรงนี้นางก็แอบลอบมองสีหน้ากู้หุยเหยียน อึกอักเอ่ยต่อ หวังเยี่ยก่อนหน้านี้ข้าผิดเอง ท่านอย่าได้ถือสาหาความ หลินเหวยซีกล่าวถึงเรื่องไหน ทั้งสองต่างรู้ดีแก่ใจ กู้หุยเหยียนพิงพนักเก้าอี้มองหลินเหวยซี นิ้วมือลูบจอกชาไปมาโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวว่า ในแววตาตนเองมีรอยยิ้มโผล่ขึ้นมาเจ้าเป็นเหยียนหวังเฟยแล้ว เพิ่งมาบอกกับข้าว่า อย่าได้ถือสาหาความหรือ เช่นนั้นหากเจ้าคิดอยากถือสาหาความ ยังคิดจะทำอะไรหรือ หลินเหวยซีได้ยินเม้มปากแน่นลุกขึ้นยืน แทบจะร้องไห้ออกมา ข้าผิดไปแล้วยังไม่ได้อีกหรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจกว้าง อย่ามาถือสาหาความกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างข้า ตอนนี้กลับนึกได้ว่าตนเองเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หลินเหวยซีก้มหน้า จึงไม่เห็นกู้หุยเหยียนผินหน้าไปไอทีหนึ่ง ทั้งยังกำมือขึ้นปิดบังรอยยิ้มมุมปากเอาไว้ เมื่อก่อนตอนหลินเหวยซีสั่งสอนผู้อื่น หน้าตาเอาจริงเอาจัง ท่าทางไม่เกรงกลัวผู้ใด แม้แต่พระชายาในอดีต เจ้าหวังก็กล้าด่าชนิดไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย ท่าทางว่านอนสอนง่าย เหมือนโดนรังแกเช่นนี้ไม่ค่อยได้เห็นนัก ความหงุดหงิดในใจของกู้หุยเหยียนอยู่ๆก็สงบลงอย่างไม่รู้ตัว ราวกับในพริบตานั้นเรื่องนายอ่อนแอ ขุนนางแข็งแกร่ง การขัดแย้งแย่งชิงในราชสำนักต่างๆนานา ได้ถอยห่างจากเขาไปแล้ว ที่เขาต้องเผชิญหน้าก็แค่แม่นางน้อย ที่รับมือได้ยากเท่านั้น กูหุยเหยียนยิ้มเล็กน้อยอย่างไม่รู้ตัว กวักมือเรียกหลินเหวยซีให้นางนั่งลง พอหลินเหวยซีนั่งเรียบร้อยเขาจึงกล่าวว่า เจ้าวางใจได้ ในเมื่อข้ารับปากเจ้าก็ย่อมไม่คืนคำ เมื่อก่อนเจ้าอยู่จวนเหยียนหวังเป็นอย่างไร วันหน้าก็เป็นเช่นนั้นต่อไปก็พอ หลินเหวยซีนั่งอยู่บนเก้าอี้ ท่าทางเหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ถามว่าท่านพูดจริงหรือ แน่นอน เหยียนหวังรับปากต่อหน้าเช่นนี้ เดิมควรเป็นคำพูดที่เข้าอกเข้าใจและใจกว้างอย่างมาก แต่หลินเหวยซีไม่รู้ทำไมจึงไม่ยินดี นางแอบเบะปากเอ่ยว่า ท่านช่างให้อภัยและใจกว้างจริง หากอีกสองวันมีสตรีอีกผู้หนึ่งมาขอร้องท่าน ท่านก็จะรับไว้ตามคำขอหรือไม่ ตามความเห็นข้าเกรงว่าคงอีกไม่นาน จวนเหยียนหวังก็คงได้กลายเป็นสถานสงเคราะห์ไปแล้ว กูหุยเหยียนยิ้มอย่างไม่เป็นที่สังเกต น้ำเสียงสนิทสนมตามใจ อย่างไรข้าก็รับปากบิดาเจ้าว่าจะดูแลเจ้า ยังมีการดูแลเช่นไรดีกว่า การให้เจ้าได้อยู่จวนเหยียนหวังอีก โทสะไร้เหตุผลของหลินเหวยซีถูกปลดปล่อยออกมาทันที นางรู้ว่าเหยียนหวังย่อมไม่ใช่คนอารมณ์ดีนัก กล้าโหดร้ายใส่เขาก็ย่อมต้องเตรียมพร้อมชดใช้หมดตัว หลินเหวยซีนั่งอารมณ์เสียอยู่คู่หนึ่ง พบว่ากู้หุยเหยียนกำลังตั้งใจยุ่งกับงานตนเอง ไม่ได้สนใจนางเลย หลินเหวยซีพันรู้สึกว่าตนเองช่างโง่นัก ตอนแรกที่นางฝ่าสายฝนไปพบเหยียนหวัง กล่าววาจาที่บังอาจที่สุดในสองชาติภพนี้ของนาง มิใช่เพื่อมานั่งโต้เถียงเอาชนะคะคานกับเหยียนหวังที่นี่ให้ซ้ำรอยชาติภพก่อน หลินเหวยซีไตร่ตรองจนกระจ่างแล้ว ก็หาทางลงให้ตนเองทันที หวังเยี่ยข้าขอโทษ ข้ามิได้ไม่พอใจท่าน เพียงแต่นางพยายามคิดเฟ้นหาคำพูด ตอนนี้อย่างไรข้าก็เป็นเหยียนหวังเฟย วันหน้าหากท่านพาสตรี อีกนางกลับมา ข้ารู้ว่าข้าไม่มีสิทธิ์ไม่พอใจ แต่ด้วยศักดิ์ศรีหน้าตาข้า อย่างไรก็คงรับไม่ได้ <laughs> โอ้ยนางเอกของพวกเราหลินเหวยซีเอ่ยวาจาไม่ทันจบ พันถูกขัดขึ้น อีกฝ่ายน้ำเสียงมั่นใจหนักแน่น ย่อมไม่หลินเหวยซีอึ้งไป กูฮุยเหยียนคิดว่าหลินเหวยซีฟังไม่ชัด จึงย้ำอีกรอบว่าย่อมไม่มีคนต่อไป ใต้หล้านี้คนที่มีบุญคุณกับข้ามีน้อยยิ่งกว่าน้อย สามารถให้ข้ารับปากยกตำแหน่งหวังเฟยให้ได้ มีเพียงเจ้าผู้เดียวหลินเหวยซีอยู่ๆพันใจเต้นกระตุกอย่างแรงหลายที แล้วกล่าวว่าความหมายของท่านคือข้ารับปากหลินยงจะปกป้องเจ้าให้ดี ในเมื่อเจ้าไม่เชื่อใจผู้อื่นไม่อยากแต่งกับผู้อื่น เช่นนั้นจะให้อยู่ที่จวนหวังตลอดไป ทำไมจะไม่ได้ เจ้าทำในสิ่งที่เจ้าพอใจต่อไปก็พอ ไม่จำเป็นต้องมาแบกรับภาระอะไรมากเกินไป หลินเหวยซีไม่รู้ว่าตนเองเดิมคิดอยากได้ยินคำตอบอะไร แต่นางรู้ว่าพอตนเองได้ยินวาจานี้ก็สลดวูบลงทันที เหยียนหวังรับปากคำขอไร้เหตุผลของนาง รับปากแต่งนางเป็นภรรยาก็แค่เพราะบุญคุณ พูดให้ถูกก็คือกู้ฮุยเหยียนไม่สนใจว่ามีหวังเฟยหรือไม่ หรือว่าผู้ใดเป็นหวังเฟย ในเมื่อหลินเหวยซีขอเช่นนี้ กู้ฮุยเหยียนคิดแล้วว่ายอมรับได้ การทำตามที่นางขอก็ใช่ว่าจะไม่ได้ สาเหตุที่มาที่ไปทั้งหมดก็เพราะบุญคุณที่ช่วยชีวิตของหลินยง หลินเหวยซีเศร้าสลดอยู่บ้าง นางไม่รู้ว่าเหตุใดตนเองจึงเศร้า ตามหลักแล้วสถานการณ์เช่นนี้ดีกว่าที่นางคาดคิดเอาไว้มาก นางรู้ดีอย่างยิ่งว่าความเย็นชาของสามีนั้นน่ากลัวเพียงใด ตอนนี้นางไม่ได้เสียหายอะไร เหยียนหวังยอมให้เกียรตินาง ไม่ก้าวล่วงกันและกัน ที่จริงเช่นนี้ก็คือการอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาในอุดมคติอย่างมาก ในตระกูลใหญ่หากมีสามีภรรยาเช่นนี้ ย่อมต้องเป็นที่กล่าวขวัญชื่นชมของผู้คน หลินเหวยซีหลุบสายตามองลง พูดเสียงอู้อี้ว่า หวังเยี่ยกล่าวได้ถูกต้อง ขอเพียงตราบใดที่ท่านยังให้เกียรติข้าเป็นภริยาเอก ข้าก็จะทุ่มเทจิตใจ ดูแลกิจการงานในตระกูลท่าน จากนี้จวนเหยียนหวังจะเป็นหนึ่งเดียวกับข้า ข้าจะต้องเป็นนายหญิงที่ได้มาตรฐานให้ได้ ไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง กู้หุยเหยียนมองหลินเหวยซี อดยื่นมือไปลูบผมนางไม่ได้จริงๆ ทำไมเจ้าดูเศร้าสลดเช่นนี้ เป็นอะไรไป หลินเหวยซีปัดมือกู้หุยเหยียนออก สีหน้ายังคงเย็นเยียบเคร่งขรึม หวังเยี่ยข้าเป็นภริยาเอกท่าน ท่านต้องให้ความเคารพ กูฮุยเหยียนทนไม่ไหวแล้วจริงๆ หัวเราะขำพลืดออกมา ไฉนเจ้าจึงเหมือนกับเด็กน้อยนัก นึกจะโกรธก็โกรธ หลินเหวยซีโมโหจนควันออกหู แต่นางก็ฝืนระงับเอาไว้แล้วโต้กลับว่า ข้ามิใช่เด็กน้อย ท่านอย่าเอาแต่ใช้สายตาแบบมองเด็กน้อยมามองข้า กูฮุยเหยียนค้ำยันศอกกับที่เท้าแขนเก้าอี้พางยิ้มบาง สายตามีแต่หลินเหวยซีผู้เดียว เช่นนั้นควรมองเจ้าเป็นอะไรหรือ อีกสองเดือนก็จะถึงวันเกิดครบอายุสิบเจ็ดของข้าแล้ว ท่านควรมองข้าเป็นสตรี แววตากู้หุยเหยียนแปรเปลี่ยนอย่างไม่ทันสังเกต เขามองไปทางด้านข้างแวบหนึ่ง ก่อให้เกิดความรู้สึกอันตรายอย่างมากตามมา หลินเหวยซีมองตามสายตากู้หุยเหยียนไปทันที พบว่าสายตาของเขาไปตกลงตรงเทียนคู่มังกรหงส์ซึ่งกำลังเผาไหม้ให้แสงสว่าง เทียนมงคลแดงหลอมละลายไปเกือบครึ่งแล้ว น้ำตาเทียนไหลลงไปกลองที่เชิงเทียนเป็นหย่อมเล็กๆ ใบหน้าของหลินเหวยซีพันแดงละเลื่ออย่างไม่รู้ตัว ไม่ทันรอให้นางกล่าวอันใด แก้สถานการณ์ให้ตนเอง นางก็รู้สึกว่าตัวเบาวูบ ก่อนจะลอยขึ้นกลางอากาศ อยู่ๆสูญเสียการทรงตัว หลินเหวยซีรีบกอดไหล่คนเบื้องหน้าเอาไว้ทันที ตามสัญชาตญาณ เหยียนหวังออกรบกำศึกมานานปี บ่าไหล่ย่อมกว้างหนากว่าบรรดาชายหนุ่มในเมืองหลวง ที่ไปไหนมาไหนด้วยการนั่งเกี้ยวเป็นอย่างมาก แม้ว่ามีเสื้อผ้าขวางกั้นสองชั้น แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงท่อนแขนที่ทรงพลังกำลังตายลาง ความร้อนทะลุผ่านเสื้อผ้าของทั้งสอง ค่อยๆเคลื่อนลงไปยังเอว และข้อพับขาของหลินเหวยซียังไม่ยอมให้หลบเลี่ยง ในที่สุด หลินเหวยซีก็ได้รู้อย่างกระจ่างชัดแล้วว่า เหยียนหวังเฟย นอกจากกำกับดูแลอาหารการกิน และชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงการไปมาหาสู่ คบค้าสมาคมกับสังคมภายนอกแล้ว ยังหมายถึงอะไรอีกเอาละค่ะ เขาเข้าหอกันแล้วนะคะ พวกเราก็ควรจะให้เวลาพวกเขานะคะ ไม่รบกวนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันใน episode หน้านะคะ นี่แหละค่ะ ฉากเข้าหอก็เท่านี้อุ้มเข้าไปเลยนะคะ แล้วนางเอกของพวกเราก็แบบมีความน่ารักมากเลย <laughs> พูดจาโบ๊ะบะไปหมดนะคะ สำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ